คุณผู้ชมครับล่าสุดลูกป๊าไม่รอดเพราะว่ากันจอมพลังนั้นเนี่ยบุกไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เลยนะครับไปพบกับท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เพื่อให้ตรวจสอบว่าลูกป๊าสุดที่รักคนนี้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดฟอกเงินแล้วก็เว็บพนันออนไลน์ด้วยหรือไม่เดี๋ยวผมไปดูภาพนะฮะนี่คือคุณกันจอมพลังแกไปแล้วครับตามนัดนะงานนี้ถึงไหนถึงกันกันบอกว่าก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบฝ่ายของตนเองด้วยนะฮะ นะสู้สิบทิศนะ นะแต่ที่แน่ๆการไปแจ้งตำรวจไซเบอร์แล้วนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีนี่ฮะ ตาต่อตาฟันต่อฟัน นี่คือภาพไป ร้องให้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยดำเนินการตรวจสอบหนึ่งในนั้นก็คือนี่ฮะคุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมต้องเลื่อนหน้ามันมีมันมีหลักฐานมันมีหลักฐานเยอะนะครับเอาไปแบบน้ำจิ้มอันนึงนะ เนี่ยฮะ ภาพของลูกป๊าถ่ายรูปกับเอ่อก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะนะครับแล้วแกก็ไปใส่เสื้อแบบเนี้ยนะอะไรเนี่ยแปดแปดแปดเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนอกเหนือจากจะมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แล้วเนี่ยนะฮะยังใส่เสื้อเนี่ยนะเหมือนกับเป็นเสื้อทีมเลยนะใส่กันแบบเป็น เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นล่ำเป็นสัตว์เนี่ยผมให้คุณผู้ชมดูนะ นี่ครับ ใส่เสื้อทีมเลยครับ <laughs> นะครับอะไรจะภูมิอกภูมิใจขนาดนั้นนะแล้วแปดแปดแปดเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วหลังจากนี้เนี่ยตำรวจไซเบอร์เขาก็จะไปตรวจสอบนะครับข้อมูลตามที่คุณกันเอามาแฉหลังจากนี้ต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกป๊าเคยประกาศเอาไว้ว่าถ้าจะตรวจสอบเนี่ยก็ต้องตรวจสอบทั้งสองฝั่งงานนี้รอดูเลยนะครับว่ากองบัญชาการตำรวจไซเบอร์จะจัดการเรื่องนี้กันอย่างไรครับ อยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปี ถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal EasyYukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนัก